ต่อกันที่ Soft Power ด้านประเพณีวัฒนธรรมนะคะ ยังอยู่กันที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ มีการจัดงานประเพณีแข่งเรืออย่างยิ่งใหญ่ ทั้งงานแข่งขันเรือยาวประเพณี และงานแข่งขันเรือบกประเพณีบุญเดือนสิบ หนึ่งเดียวของไทย ซึ่งจังหวัดพิษณุโลกก็จัดงานปีนี้ติดต่อกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย แล้วนะคะโดยงานประเพณีบุญเดือนสิบ ปิดทองหลวงพ่อปั้น แข่งเรือบกลิ้มรสข้าวเม่าทอด
โอ้
จัดขึ้นที่วัดเนินกลุ่มหมู่สี่ ตำบลเนินกลุ่ม อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลกค่ะ เป็นประเพณีที่สนุกสนาน แล้วก็สร้างความรักความสามัคคีของคนในชุมชน โดยเฉพาะการแข่งขันเรือบกที่จัดต่อเนื่องกันมายาวนานกว่า หกสิบ ปีแล้วนะคะ ถือเป็นกีฬาพื้นบ้านหนึ่งเดียวของประเทศไทยนี่แหละคุณผู้ชมเรือบกเป็นแบบนี้
อ๋อ นี่แหละครับ โอ้
นี่คือเขาจะขี่เหมือนเหมือนไม้นะคะแล้วก็วิ่งกัน
ครับ <chuckles>
มีทีมผู้เข้าแข่งขันและกองเชียร์เป็นจำนวนมากนะคะในอดีตชาวบ้านเนินกลุ่มจะแข่งขันเรือพายขนาดเล็กในคลองเนินกลุ่มที่อยู่หลังวัดเนินกลุ่มนี่แหละค่ะ
โอ้โฮลม
แต่ระยะหลังลำคลองมันเริ่มตื้นเขิน ไม่สามารถจัดแข่งเรือในน้ำได้ เจ้าอาวาสในยุคนั้นก็เลยคิดค้นการแข่งขันเรือบกขึ้นมา อุปกรณ์หลักๆก็คือเมื่อสักครู่ ไม้ยาวแปดศอกหรือว่าสี่เมตร
ครับ
ผู้แข่งขันเก้าคนนี่นะคะก็ขี่เป็นเรือใช้กติกาเหมือนแข่งเรือในน้ำเลยค่ะ
อ๋อนี่นะ โอ้โฮ <chuckles>
ชนะสองในสามเที่ยว <laughs> มีมีเรือล่มด้วย
โอ้โฮ ไปแล้ว ตกหลุมแล้ว <chuckles> เรือล่มแล้ว
ถ้า เรือ บกลำใดล้มก่อน ถือว่าแพ้ในรอบนั้น
อ๋อนี่เลอะเทอะกันเลยทีเดียว <chuckles>
<laughs> เมื่อสักครู่ทีม แพ้เรียบร้อย บรรยากาศปีนี้ยังคงสนุกสนานเช่นเคยนะคะ มีทีมเข้าร่วมแข่งขัน ห้าสิบสอง ทีม สนามระยะทางยาว หนึ่งร้อย เมตรนะคะ เฉอะแฉะไปด้วยขี้เลนขี้โคลน ถ้าหากว่าวิ่งไม่พร้อมกันก็จะสะดุดขาพากันล้มลุกคลุกคลาน ก่อนที่จะเข้าเส้นชัยเหมือนเมื่อสักครู่นี่แหละนะคะงานนี้ต้องไม่พลาดชิมข้าวเม่าทอดต้นตำรับของวัดเนินกลุ่ม
ครับ ว้าว
มีคนมารอต่อแถวซื้อจำนวนมาก ปีนี้เตรียมกล้วยนับหลายร้อยกิโลกรัมเอาไว้ จำหน่ายแพรละ สามสิบบาทเท่านั้น
อืม
ส่วนงานแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดพิษณุโลก มีลำน้ำน่านหน้าวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราช วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร เมื่อวานนี้ปิดฉากลงแล้วอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ โดยนายทรงพลวิชัยขัดขัดคะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่ามกลางนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมากที่ร่วมชมอยู่บริเวณริมเขื่อนเรียงหิน คู่เอกของสนามระหว่างเรือกระทิงแดงเพชรนาวาจากจังหวัดเพชรบุรี พบกับเรือเจ้าแม่ประดู่ของกองทัพเรือจากจังหวัดชลบุรีค่ะ
โอ้โฮ
ทั้งสองทีมเชือดเฉือนกันอย่างสนุกสนาน ผลปรากฏว่านี่นะคะให้ดูภาพก่อน
นี่
เรือเจ้าแม่ประดู่ทองสามารถเอาชนะเรือกระทิงแดงเพชรนาวาไปอย่างเฉียดฉิว
โอ้โหสูสีจริงฮะ ดูนะ
ส่วนเรือยาวใหญ่ท้องถิ่น เรือยาวเล็กภายใน เรือยาวเล็กกอ เรือยาวเล็กกอสอง ก็มีการแข่งขันขับเคี่ยวกันอย่างสนุกสนานเช่นกันค่ะ
ครับ